สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกหนึ่งรีวิวนะครับ รีวิวนี้ SVD อีกหนึ่งคลิปวิดีโอนะครับสำหรับตัวนี้เป็น SVD ไฟฟ้านะครับ เป็นงานจากค่าย CYMA นะครับ เราข้ามมาที่ค่าย CYMA กันบ้าง CYMA Blue Edition นะครับ ก็จะเป็นกล่องสีน้ำเงินแบบนี้ในเวอร์ชันใหม่ๆของ CYMA นะครับ ก็เป็น electric ไฟฟ้านะครับ electric Airsoft electric เปิดกล่องกันดูเลยนะฮะ ปืนจะเป็นแบบทรงพี่เบิ้มใหญ่ยาวมากนะครับ อันนี้ภายในกล่องก็จะใส่ bubble มาอย่างดีนะครับ แล้วก็ภายในกล่องเราจะเจอกับคู่มือนะครับ ซี เอ็ม ศูนย์ห้าเจ็ด ครับอ่ะคู่มือแล้วก็ฉลากสินค้าของเขา นอกจากนี้ในกล่องยังมีอะไรมาบ้างนะฮะ ทีนี้ต้องบอกก่อนว่าตัว CYMA เนี่ย มันเป็นไฟฟ้าและก็มีแบตเตอรี่กับตัวชาร์จแถมให้นะครับ อันดับแรกเลยแบตเตอรี่นะครับ แถม speed loader มาให้นะฮะ นี่สิแมนแมนนะครับ แถม speed loader มาคือแม็กเป็นแม็ก stand นะเป็นแม็ก stand ต้องใช้ speed loader กดลูกเข้านะ เดี๋ยวผมแนะนำวิธีการเล่นนะครับ แล้วก็มีลูกกระสุนทดสอบมาให้จากโรงงาน น่าจะเป็น ศูนย์จุดสองศูนย์ นะครับ ประมาณ สองร้อย นัด หม้อแปลงชาร์จนะครับ หม้อแปลงชาร์จนิแคสเมียม ขนาดแบตเตอรี่หม้อแปลงชาร์จเป็น แปดจุดสี่ โวลต์นะครับ สองร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์แล้วก็ตัวแบตเตอรี่เป็นนี่แคสเมียม หนึ่งพันสองร้อย มิลลิแอมป์แต่เป็น แปดจุดสี่ โวลต์นะครับ ก็คือโวลต์ แปดจุดสี่ อ่าถ้าเป็นแบตลิเธียมโพลิเมอร์จะเป็น สิบเอ็ดจุดหนึ่ง โวลต์ จะขับมอเตอร์ได้แรงกว่านี้นะครับ คืออ่ามอเตอร์นี่จะหมุนได้เร็วขึ้นถ้าเป็นแบตลิเธียมโพลิเมอร์นะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับแรงของปืนนะครับ แรงของปืนอยู่ที่สปริงข้างในอ่าทีนี้เรามาดูตัวปืน อื้อหือครับ ตัวปืนครับ นี่ ในกล่องหมดแล้วนะครับ มีของแถมมาก็คือสารแก้ความชื้นนะครับ ปีกผีเสื้อเดี๋ยวนะฮะ อ๋อ นี่นี่นี่โทษทีครับ มองไม่เห็น ปีกผีเสื้อนี่มันเอาไว้สำหรับปรับศูนย์หน้านะครับ เอาตัวนี้ก่อนเลย ปีกผีเสื้อเนี่ย ตากล้องมองเห็นผมมองไม่เห็น นี่ฮะ เอาวางลงเนี่ย เอาไว้ปรับศูนย์หน้า เอาไว้หมุนครับ หมุน หมุน หมุนสูงหรือต่ำของศูนย์หน้านะครับ ศูนย์หน้าตัวนี้ อันนี้จับลงไปแล้วก็หมุนครับ เอาไว้ปรับศูนย์หน้า หนึ่งชิ้น หนึ่งชิ้น ดูดีๆแล้วหมดแล้วเนาะ มีตัวนี้ ไม่มีแล้วครับ มีแค่นี้นะ อ่ะ โอเค รายละเอียดต่อไปเรามาดูเรื่องของความยาวนะครับ แล้วก็น้ำหนักนะ แล้วก็ความเร็วกระสุนนะครับ ในรีวิว รีวิวนี้จะไม่ค่อยนานเหมือนคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้เมื่อกี้นะ ก่อนหน้านี้เราทำรีวิว SVD Dragunov ทรงเดียวกันโมเดลเดียวกัน แต่เป็นของค่าย เอ แอนด์ เค มีทั้งหมด สาม รุ่น เป็นระบบ Air Cocking ระบบชักยิงทีละนัดนะครับ มีไม้แท้ พลาสติกลายไม้ แล้วก็พลาสติกสีดำท้ายพับได้ ลองกลับไปย้อนดูได้นะฮะ เก็บไปเป็นข้อมูลก่อน คลิปนั้นอาจจะยาวนิดนึงนะ เกือบ สามสิบ นาที อ่า คลิปนี้เร็วนิดนึงนะครับ เพราะว่ามีตัวเดียว ไม่ คลิปเมื่อกี้ที่เราทำมันอาจจะนาน เพราะว่ามันติดกล้องให้ชมด้วยนะครับ แล้วก็ เอ่อ ชั่งน้ำหนักแต่ละตัว ตัวนี้เรามาดูความยาวกันก่อนเลยนะครับถ้ามาตรฐานของ Dragunov เอส วี ดี มันจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเซนนะครับ อ่ะครับใช่ครับประมาณนี้หนึ่งร้อย ยี่สิบสองเซนนะ สี่ฟุตนะสี่ฟุตนะประมาณนี้ สี่ฟุต ชุดหน้าสิบเอ็ดนิ้วถูกต้องครับ ตรงตามฉบับของ Dragunov เลย ชุดพันท้าย ฟุตหนึ่ง ครับ ตัวนี้เป็นระบบไฟฟ้าที่นะครับมีระบบไฟฟ้าแบบ semi อย่างเดียวเลยนะไม่มี full auto นะครับ โหมดการยิงนะฮะมี safe แล้วก็ปรับลงมา semi นะก็คือเป็นระบบ semi single อย่างเดียวตุ๊บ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 อย่างเดียวเหนี่ยวไกอย่างเดียวนะครับ ไม่มี full auto เพราะเป็นปืนทรงไรเฟิลเนาะ โอเคเดี๋ยวให้กล้องซูมดู <laughs> ชนตู้ปลาซูมดูใกล้ๆกันก่อนเลยนะเดี๋ยวผมจับรายละเอียดให้ขออนุญาตไปหยิบราง ไปหยิบรางใส่ scope ให้เพื่อนๆชมกันเพราะว่าตัวนี้ มันสามารถใส่รางนะครับรางปลดเร็วนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปหยิบ scope ตัวอย่างมาอีกสักตัวหนึ่งจะได้ใส่ให้ดู ความยาวรู้แล้วนะฮะความสวยงามของปืนรู้แล้วปุ่มปลดแม็กอยู่ตรงนี้นะครับ เวลาใส่แม็กก็ กลึบเข้าไปอย่างนี้เวลาปลดออกก็กดแบบนี้ นะฮะแล้วก็ตัวพันท้ายพันท้ายตัวนี้ นะครับ บิด ตัวนี้นะครับบิด บิดซ้ายหรือขวาได้คือถ้าเรามองมองอย่างเงี้ยเป็นรองแก้มนะครับแนบแนบแต่ถ้าเกิด ไม่ชอบก็พับออกข้างได้นะครับ drop มันก็จะต่ำลงมาหน่อย ครับศูนย์หน้า ศูนย์หน้าเออศูนย์หน้าขออภัยศูนย์หน้าบอกไปแล้วศูนย์หลังศูนย์หลังนะครับศูนย์หลัง ศูนย์หลังเป็นศูนย์หลัง แบบมีปรับระดับได้ถึง นะครับสิบสองระดับแบบนี้นะฮะ ยิงวิถีสูงวิถีโค้งนะปรับได้เหมือนเหมือน เอ เค ทั่วไปเลยนะครับระบบตัวปืนตัว Hop Up อยู่ตรงนี้ครับ อันนี้ก็เป็นระบบ ลูกเลื่อนนะครับคันล้างแบบหลอกๆเนาะ กดใช้งานได้อ่ะดันไปก่อนนะครับเวลาปรับ Hop Up ก็หมุนตรงนี้ครับนี่ ก็จะคล้ายๆ Hop Up ทรงโพวินของอ่า เอ็ม โฟร์ ทั่วไปเนาะอันนี้ก็ใช้วิธีการหมุนเหมือนกันนะครับหมุนหมุนตามเข็มลูกเหินคลายทวนเข็มลูกมุดอย่างนี้นะครับตัวนี้นะ Hop Up ระบบมีแค่นี้ครับมีปรับ Hop Up มีปรับ Semi Auto กด Max นะ เรือน hop นะครับเป็นอลูมิเนียมนะครับเรือน hop โลหะเรือน hop เหล็กไม่ต้องไปหาซื้อเปลี่ยนแล้วของเดิมดีที่สุดนะ gearbox เป็น gearbox เวอร์ชัน AK นะฮะ เวอร์ชันสาม ไฟฟ้านะครับ CYMA ตัวด้านข้างขวาเออข้างซ้ายของปืนนะครับนี่ฮะมีราง อ่ามีร่องสำหรับเสียบรางนะเดี๋ยวผมเอามาชั่งน้ำหนักก่อนแล้วเดี๋ยวไปหยิบกล้อง คั่นเวลาไว้น้ำหนักตัวปืนเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เอาแม็กด้วยนะ นี่เดี๋ยวให้ เดี๋ยววางไอเดียก่อนทางนี้ดีกว่าเดี๋ยวจะไหลตก เดี๋ยวให้น้องนัทตากล้องนะครับ ปุ๊บให้นัทตากล้องอ่านให้ฟังนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปหยิบกล้องเล็งก่อนเอาสักตัวหนึ่ง สามพันสองร้อยแปด สามพันสองร้อย สามโลกับอีกสองขีดนะครับ ผมไปหยิบกล้องมาแล้วเป็นตัว Sniper นะครับยี่ห้อ Sniper ทรงก็จะออกทรงทันสมัยเลยกล้องตัวนี้นะ จริงๆตัวกล้องของตรงรุ่นเขามันมัน ถ้าพูดผิดขออภัยนะแต่โดยทั่วไปจะตามความรู้สึกที่เรารู้จักคือกล้องทรงเวลารุสเนาะที่ว่าเสียบเข้ามาแล้วก็เป็น ด้านหน้าจะไอ้ด้านด้านหน้าจะเล็กๆหน่อยเรียวๆหน่อยนะแต่ด้านหลังก็จะเป็นใหญ่ๆแล้วมีแบบ เอาตาแนบได้อะมียางอะไรเงี้ยลองไปหาดูข้อมูลปืนจริงได้นะครับ แต่สมัยนี้ นะครับมันก็จะมีราง ซื้อเสียบแล้วก็ scope ทั่วไปที่หาได้ในท้องตลาดในเมืองไทยเราก็จะเป็น scope เอ่อ Bushnell เอ่อ บี เอส เอ นะครับ Vector Optic เอ่อ Discovery Sniper Slamdia อะไรพวกนี้หามาใส่ได้หมดนะครับแล้วแต่ชอบลงแต่เนี้ยตัวอย่างนะ เป็น scope ยี่ห้อ Sniper อันนี้ส่วนตัวผมผม สั่งมาค่อนข้างเยอะแล้วเราขายกับปืน Sniper บี บี กันเนี่ยได้หลายตัวเพราะว่ามันใส่แล้วมันก็มีบังแสงแถมให้นะครับสามารถต่อบังแสงแถมให้มีฝากระดกปิดเปิดให้ราคา สองพันแปดร้อย พร้อมขานะครับพร้อมขามีไฟสามสีนะครับ adjust ได้ด้วยมือเปล่านะครับคลายและบิดปรับสูงต่ำได้อันนี้ง่ายก็คือผมก็จะเลือกรุ่นนี้มาเชียร์ลูกค้าซะส่วนใหญ่ราคาก็ สองพันแปดร้อย บาทพร้อมขาไม่แพงนะฮะแล้วก็ สองตัวนี้คืออุปกรณ์เสริมครับอุปกรณ์เสริมตัวปืนราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับตัวปืนนะ เจ็ดพันห้าร้อย บาทที่เราพูดมาทั้งหมดเนี่ยราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทเพราะเป็นระบบไฟฟ้านะครับในส่วนนี้ เจ็ดพันห้าร้อย บาทมันก็คือพร้อมเลยแล้วนะเพื่อนๆแต่มันขาดก็คือลูกปืนอีกถุงหนึ่งลูกปืนก็ อย่างตัวนี้เป็นไฟฟ้าก็ใช้ ศูนย์จุดสองศูนย์ พอนะฮะเนี่ยหนึ่งถุง สี่พัน นัด สองร้อยห้าสิบ บาทเดี๋ยวผมจะใช้ตัวนี้ทดสอบนะฮะแล้วก็ค่าขนส่งอีก สองร้อยห้าสิบ จริงๆนะมันกล่องมันใหญ่มากนะเพื่อนนะค่าส่งมีสามร้อยกว่าแน่นอนนะฮะถ้าไปส่งเคอรี่ส่งไปรษณีย์นี่มีเนี่ยสามร้อยประมาณนี้ เราคิดแค่สองร้อยห้าสิบ ก็เพื่อนๆเอา เจ็ดพันห้าร้อย บวกสองร้อยห้าสิบ บวกสองร้อยห้าสิบ บวกค่าส่งกับลูกปืนอย่างเงี้ยนะก็จะเป็นชุดหนึ่ง แปดพัน บาทพร้อมเล่นทีนี้ถ้าเกิดใครอยากได้ชุดลิเธียมโพลิเมอร์หรือแบตเตอรี่แบบ ปี๊ดๆหน่อยนะปี๊ดๆหน่อยก็จะเป็นตัว ลิทิ LiPo ครับ แบต LiPo อันนี้จะเป็นเครื่องชาร์จ บี สาม นะครับข้างในก็จะมีกล่องชาร์จแล้วก็มีปลั๊กเสียบแบบนี้ อันนี้เสียบไปบ้านได้เลยนะสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับก็ วิธีการก็ เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังอีกทีนึงเรื่องแบตนะครับเสียบแล้วก็ชาร์จนะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของการติดตั้ง scope เป็นของเสริมของเสริม เราพูดถึงตัวปืนในราคา เจ็ดพันห้าร้อย แบตตัวชาร์จรวมค่าขนส่งคือชุด แปดพัน ใช่ไหมเพื่อนๆครับตัวแบตเตอรี่เมื่อกี้ที่พูดถึงทิ้งไว้ตรงนี้ไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวจะชาร์จให้ดูนะแบตเตอรี่ก้อนหนึ่งหกร้อยห้าสิบตัวชาร์จสี่ร้อย หนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่งร้อยประมาณนี้นะหนึ่งเออหนึ่งพันห้าสิบบาทผมคิดแค่พันเดียวเอาง่ายๆคือ เพื่อนๆถ้าเพื่อนๆต้องการแบบปี๊ดปี๊ดอ่าปี๊ดปี๊ดหน่อยก็คือชุดนี้คิดพันเดียวก็เอาไปบวกอีกนะครับ หนึ่งพัน แล้วก็ ใครอยากหล่อจากร้านไปเลยนะครับก็ได้เราแนะนำขาตัวนี้ นี่หกร้อยห้าสิบบาทนะครับเป็นขา scope แบบปลดเร็ว อ่าขา scope แบบปลดเร็ว เขาบอกว่า Make in ยู เอส เอ นะครับ ของ เอ็ม ไอ ฝั่งนี้มันจะมีร่องของรางครับ มันจะมาเสียบเข้าตรงนี้นะครับ ก็วิธีการก็ตัวนี้กดตรงนี้นะครับ แล้วพับออกมาแบบนี้ ทีนี้เรานำเสียบรางตรงนี้เข้ามาปึ๊บเข้าไปนะดันไปจนสุดนะครับ แล้วล็อก อันนี้ อันนี้ล็อกเสร็จปุ๊บ เห็นไหมฮะ รางยังโยกได้อยู่ ดังนั้นวิธีการปรับปลดออกมานะ กดนะ เอามือกดตัวนี้ กดขึ้นนะ กดปุ๊บตัวนี้จะขึ้นมาเห็นไหมฮะ กดตัวนี้ขึ้นแล้วก็หมุนครับ หมุนตามเข็มนาฬิกา หมุนเข้าไปสองรอบ แล้วดูลองล็อกดู อ่า อันนี้แน่นละ แต่ผมอยากให้มันแน่นกว่านี้อีก อ่า ดันขึ้นมาผมขอหมุนอีกครึ่งรอบ อ่า ประมาณนี้ อืม นี่ฮะ แน่นเลย แน่นเลยนะครับ หกร้อยห้าสิบบาทขา สโคปตัว สองพันแปด อ่า ปึ๊บ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างการปรับแต่งให้ดูในคลิปนี้นะครับ เผื่อใครอยากได้ปืนพร้อมเซ็ตพร้อมเล่นแบบแต่งหล่อจากโรงงานไปเลยอย่างนี้ เราก็เซ็ตให้ได้นะครับ เซ็ตให้ได้ โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็ท่อท่อรีดเนี่ย ความยาวนะ ลืมลืมลืมวัดให้ดู ความยาวของท่อรีดเนี่ยโดยประมาณคือเรือนฮอบขึ้นตรงนี้ใช่ไหมฮะ เนี่ยจนถึงปากเนี่ยหกหกร้อยนะครับ หรือท่อท่อหกร้อยหรือหกร้อยห้าสิบมิลนะครับ นี่หกร้อยห้าสิบก็ยังถึงตรงนี้เลย คือก็คือใส่ท่อรีดใส่ท่อแต่งได้เพราะเป็นระบบไฟฟ้า แต่บอกก่อนรื้อยากแกะยากนิดนึงนะ ช่างต้องมีประสบการณ์นะครับ ทีนี้ก็เอาไว้เปลี่ยนท่อรีดหรือเปลี่ยนลูกสูบฟันเหล็กหรือแต่งอะไรข้างในเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง แต่ตอนนี้เอาปืนชุดพร้อมเล่นไปก่อน ราคาปืนชุดพร้อมเล่นเนี่ยคือ แบบเดิมๆโรงงานมีแบตเตอรี่เนี่ย ปืน เจ็ดพันห้าร้อย ลูกกระสุนบวกกับค่าขนส่งก็คือชุด แปดพัน ทีนี้ขากล้อง หกร้อยห้าสิบ แล้วก็ตัวสโคป สองพันแปดร้อย ก็บวกเข้าไปนะครับในชุดนั้น ถ้าเอาแบตเตอรี่ลิเธียมโพลิเมอร์กับตัวชาร์จด้วยก็บวกไปอีกพันหนึ่งก็คือเป็นชุดใหญ่ไฟกระพริบเลย พอใส่สโคปเสร็จปุ๊บ แผ่นแช่นครับเพื่อนๆครับ แบบนี้เลย หล่อเลย ตัวนี้ต้องบอกก่อนนะ สินค้ามีไม่เยอะนะครับ เป็นตัวกระบอกแรกเลยดีกว่าที่เรามารีวิวไอตัว SVD ของ CYMA ตัวเนี้ยเพิ่งเข้ามาครั้งแรก จริงๆเขามีขายอยู่หลายปีแล้วเหมือนกันนะครับ แต่ทาง dealer ผู้นำเข้าเพิ่งนำเข้าตัวนี้เข้ามาเป็นครั้งแรกและล็อตแรก แล้วบอกก่อนสินค้ามีไม่เยอะจำนวนค่อนข้างจำกัดสำหรับไฟฟ้าตัวนี้นะฮะ เป็นถ้าจะเรียกว่าเป็นออกแนวสะสมนี่ก็ก็ถือว่าเก็บสะสมได้นะฮะ ขออนุญาตนะครับ มันติดมันติดคันลังอ่ะวางวางท่านี้ก็ได้ อยากรู้อันนี้ผมส่วนตัวก็อยากรู้ว่าถ้าแบบว่าอย่างนี้จะหนักมากเท่าไหร่จากสามโลกว่าเป็นเท่าไหร่นี่
สี่โล
ก็ไม่ไม่ไม่ได้หนักมากน้องนัทนะสี่กิโลนี่กำลังดีนะครับ ปืนสรีระแบบนี้บัน balance มันดีอะ ยกยกแล้วเห็นเลย โอเคครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาวัดความเร็วกระสุนกันนะครับ เรารู้เรื่องความยาวแล้วก็ขนาดท่อ ใส่แบตยังไง แบตเตอรี่ ของโรงงานเดิมเนี่ยที่แถมมาถามว่ายิงได้ไหมก็ยิงได้นะเวลาชาร์จอ่ะสำหรับคนที่ยังไม่เอาแบตเตอรี่โพนะครับขออนุญาตนะฮะดึง อันนี้ออกก่อน อ้าวดึงออกซิเจนปลาเฉย ดึงปลั๊กปลั๊กไฟปลั๊กไฟออกก่อนนะแป๊บนึงนะฮะ ตู้ปลาของลูกสาวนะครับ อ่าเสียบเข้ามานะครับเสียบปลั๊กเข้ามาปุ๊บไฟมันยังไม่ขึ้นนะครับถ้าเราถ้าเราต่อขั้วแบตชาร์จนะครับเพื่อนๆครับมันจะขึ้นมาแบบนี้ เห็นนะนี่ กดตรงนี้นะครับแล้วก็เสียบขยับขยับนิดนึง นี่นี่มันจะขึ้นอย่างนี้ เวลาชาร์จเนี่ยมันจะขึ้นสีแดงอย่างเงี้ย ทั้งวันนะถ้าเราไม่ดึงออก มันจะไม่มีดับนะครับเต็มแล้วมันดับไม่มีนะแบตเดิมเนี่ยต้อง คือต้องหมั่นมาดู เวลาชาร์จเนี่ยก็จะชาร์จอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับไม่เกินนี้ตั้งเวลานาฬิกานาฬิกาปลุกในมือถือด้วยนะครับ ถ้าเกิดปล่อยให้มันร้อนมากๆเนี่ยแผงเนี่ยตัวนี้มันละลายมีมาแล้วนะครับมันคือแบตที่มันเป็นแบตแถมมาจากโรงงานนะครับเวลายิงก็เสียงมันก็จะ ออกแนวปืนกลอะแบบตัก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 เงี้ยเพราะมัน แปดจุดสี่ โวลต์มันขับไม่เต็มแต่ถ้าเป็นลิเธียมโพลิเมอร์มันมันปั่นมอเตอร์เร็วมากแล้วก็ปี๊ดปาร์ตมากนะครับตัวนี้อ่ะ วิธีการชาร์จถ้าเกิดใครเอาตัวนี้ไป เสียบกล่องเข้ามานะครับไฟมันจะเป็นแบบนี้ อ่าไฟมันจะกระพริบแบบนี้ ทีนี้เวลาจะชาร์จง่ายๆครับ อ้าว
หลวม
หลวมนะ ขออภัย ปึ๊บเข้าไป อ่านี่ฮะ แล้วก็ เสียบปึ๊บเข้ามาไฟมันจะเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ ถ้าไฟขึ้น สามดวงนี้ถ้าขึ้นสีเขียวคือตัดเต็มนะแบตเต็มก็ชาร์จประมาณชั่วโมงนึงไม่เกินนี้ก็เต็มแล้วเหมือนกันแบตเตอรี่ที่จริงมันสามารถใส่ได้ถึงขนาด หนึ่งพันสามร้อย มิลลิแอมป์ หนึ่งพันสองร้อย ก้อนยาว เอ เค นะครับแต่เมื่อกี้ ทดลองแล้วใส่ตัวนี้ได้นะครับก็เลยเอาทำรีวิวในราคาประหยัดให้นะครับไอตัวนั้นจะก้อนละแปดร้อยจะแพงกว่านี้นะครับแต่เราแนะนำตัวนี้เพราะว่าเป็นแบตเตอรี่ที่ ถ้าใครเล่นบีบีกันแล้วมีติดบ้านนะมันใส่ปืนได้ทุกรุ่นเลยนะอ่าโอเคครับ เรามาดูวิธีการใส่แบตเตอรี่ดีกว่า แบตเตอรี่เนี่ย จะไม่เหมือน เอ เค ทั่วไปที่ใส่บนหลังเต่าหรือพันท้ายนะ ตัวนี้จะอยู่ตรงประกับครับ อยู่ตรงประกับมาทางนี้ดีกว่าปืนมันค่อนข้างยาว บิดปืนทีนี้ตากล้องต้องต้องต้องแอบมองก่อนนะ โอเคนะครับวิธีการถอดใส่แบตเตอรี่ ตรงนี้นะครับ ดันหมุดตัวนี้ แบบนี้นะเปิดไปอย่างนี้เลย แล้วก็ อ่าเดี๋ยวนะฮะขออภัยมันแค่มันแค่นี้แค่นี้แหละ ก็คือดันไปแค่นี้ในตำแหน่ง ไปข้างหน้าอย่างเงี้ยแล้วก็ผลักไป ผลักแผ่นเนี้ยออกนะครับ แล้วก็ นี่ครับ ดึงออก เป็นประกับ และตัว ด้านบนเนี่ย โรงงานเขาปาดมาให้เรียบร้อยแล้วเห็นไหมฮะมันปาดปาดเนื้อ ส่วนท่อออกไปเพื่อเอาแบตวาง นะดังนั้นเวลาใส่แบตเตอรี่ เวลาใส่แบตเตอรี่นะครับ ก็ง่ายๆครับ ใส่ประกับตัวนี้วางอย่างนี้ก่อน เอาแบตเตอรี่ของเขา นะครับ มาเสียบอันนี้คือแบบเดิมๆนะแล้วก็ต่อ ต่อปลั๊กอย่างเงี้ย ต่อปลั๊กแบบนี้ครับ แล้วก็วาง วางเข้าไป จัดสายนะครับนี่จัดสายแบบนี้ แล้วเราก็ใส่ประกับแล้วก็ล็อก อันนี้คือแบบเดิมนะแต่ผมไม่แน่ใจว่ามีไฟเปล่าขออนุญาตเช็คนะครับปืน อันนี้คือแบตเดิมอ่ะลองฟังเสียงนะเวลายิง auto เออขอขออภัยเวลายิง semi มี auto ตัวนี้ไม่มี auto เนี่ยครับนี่คือเสียงมันจะประมาณนี้นะฮะ ก็ยิงได้แต่อาจจะหมดเร็วนิดนึงนะเพราะมันเป็นแบตที่จ่ายไฟแค่ แปดจุดสี่ โวลต์อ่ะเดี๋ยวผมจะใช้ ลิเธียมโพลิเมอร์ที่มันมีไฟค่อนข้างเยอะนะครับยิงเช็คอ่าลืมบอกไปตัวนี้มีกระบอกฟิวส์นะครับ ถ้าปืนยิงไม่ออกนะดันตัวนี้แล้วหมุนนะครับหมุนแบบนี้ นี่มันจะมีแท่งฟิวส์อยู่ ตัวนี้ นี่ครับ ห้าบาทสิบบาทประมาณห้าบาทนะครับฟิวส์เป็นขนาด ยี่สิบห้า แอมป์นะครับก็ ถอดตัวอย่างเอาไปซื้อก็ได้นะครับแต่ถ้าเป็นผมส่วนตัวนะผมต่อตรงเลยบัตรกีหัวแรงจำเลยต่อตรงเลยไม่ต้องมีฟิวก็ได้อันนี้โรงงานเป็น safety ของเขานะเขาใส่มา อ่าใส่แล้วก็บิด เสียบเข้าไปกดเดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งนะ ล็อกมันอยู่ไหนเอ่ย อ่าเดือยอยู่นี่นี่ต้องเอาเดือยตัวนี้นะครับเดือยตัวนี้ เดือยใส่ให้ตรง โอเคแล้วก็บิดได้ละ เอาลิเธียมโพลิเมอร์ใส่เลยดีกว่าสังเกตดูว่ามันจะ อันเนี้ย พันสองนะครับ อันเนี้ยพันร้อยแต่เป็นแบบแบบสามเซลล์ ก็เล็กกว่ากันเยอะเลยไหมฮะเก็บง่ายกว่าด้วย อ่ะโอเคมาแบบนี้ ขอจะใช้ตัวนี้วัดเลยนะครับแล้วก็ใส่ประกับให้ตรงร่องด้านหลังนี่สำคัญนะครับเนี่ยตรงเนี้ยใส่รอยต่อตัวนี้ให้เข้าก่อน ใส่ให้เข้าก่อนแล้วสไลด์เข้ามา แบบนี้ ทีนี้อยู่แล้วนะครับก็ปิด เดลต้าลิงก์หน้าตัวนี้นะครับ อ๋อ ผมได้ใส่กลับด้านหรือเปล่านะแป๊บนึงนะฮะ ใช่ใช่ใช่ เอ๊ะถูกก่อนนะ ติดอะไรเอ่ย ขออนุญาตนะครับ นี่ ถูกละ ผมว่าผมใส่ถูกนะ เราก็ใส่ถูกนะ มันจะต้องติดตัว ชิปล็อกหน้า ขอจัดไซส์นะฮะ มือใหม่เหมือนกันนะครับผมอะเพื่อนๆ ปกติเราจะใส่จากบนหลังเต่ากับพันท้ายเนาะ ยึบ อ้าว จัดสาย งับสาย จัดสายเข้าไป บีบประกับหน้า ตรงนี้ครับ ขยับตรงนี้ครับ ขยับตรงนี้นะ มันโยกติดเดือยเมื่อกี้นะที่ดันไม่เข้า แล้วก็ล็อกแก๊ปได้แล้ว นี่อ่ะ มือใหม่เหมือนกันครั้งแรกเลย โหลดลูกก่อนนะครับ เราจะใช้ลูกกระสุน ศูนย์จุดสองศูนย์ ในการทดสอบความเร็วกระสุนนะครับ แม็ก ตัวนี้บรรจุ หนึ่งร้อยยี่สิบ นัดนะครับ เอา speed loader กรอกลูกเข้าไป อันนี้คือแถมมาในโรงงาน เอ้ย โรงงานแถมมาในกล่องหมดเลยนะครับ ถ้าเป็นยี่ห้ออะไรนะ สเปคหน้าอาร์มอะไรพวกนี้ต้อง ต้องร้านต้องแถมอ่ะ เออ ถ้าซื้อกับที่เราเราแถม ปกติตัวนึงก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะแถมให้ลูกค้า ถ้าซื้อปืนพวกปืนไฟฟ้าที่ไม่มี speed loader แถมนะ เราแถมให้ แต่อันนี้ดีมากครับ โรงงานเซมาแถมมาให้เลย โอเค ประมาณนี้ก่อนนะ เวลาใส่แม็กตรงนี้ ช่องตรงนี้นะครับ เอาเนี่ย เดือยตัวเนี้ยเกี่ยวก่อน แบบนี้ แล้วก็เช็ค อ่ะ โอเค เปิดเครื่องวัดครับ ไม่ต้องขึ้นคันลังอะไรทั้งนั้นนะครับ มีระบบก็คือ safe แล้วก็ปรับมาที่ semi ยิงได้เลย ความแรง สี่ร้อยสิบหก นะครับ ฟุตต่อวินาทีนะครับ สี่ร้อยสิบหก สี่ร้อยสิบหก นิ่งๆ ลมนิ่งๆ สี่ร้อยสิบสอง สี่ร้อยสิบห้า นะฮะ ลมนิ่งๆเลยนะฮะตอนนี้ โอ้ สี่ร้อย สี่ร้อยกว่าทุกนัด ได้อยู่นะครับ ประมาณนี้ เซฟ อ่าครับเพื่อนๆครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ในคลิปวิดีโอนี้ให้เราด้วยนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็มาถึง ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับปืน Dragunov นะครับ SVD ไฟฟ้า จากค่าย CYMA นะครับ Blue Edition รหัสรุ่น รหัสรุ่นนะครับ ศูนย์ ศูนย์ห้าเจ็ด เออ ศูนย์ห้าเจ็ด ซี เอ็ม ศูนย์ห้าเจ็ด ลืมเลยนะผมลืมไม่ทันไรผมลืมละ ปล่อยไม่ได้เลยครับ ปล่อยได้จะตก โอเค ตามนี้แล้วกันนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ แคปหน้าจอแล้วแตะตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้ครับ มันจะมีลิงก์ คิว อาร์ Code ปรากฏขึ้นครับ เพื่อนๆสามารถแอด Facebook หรือแอด ไลน์ เข้ามาพูดคุยเพิ่มเติมกับพวกเราได้นะฮะ ทาง Shopee Lazada เดี๋ยวเราลงข้อมูลให้นะครับ เพื่อนๆท่านใดที่อยากผ่อนชำระตัดผ่านบัตรเครดิต หรือผ่อนชำระ กับทาง Shopee นะครับทำสัญญาผ่าน Shopee นะครับ ผ่อนชำระได้นะครับ เดี๋ยวแอดมินก็จะลงเซตพร้อมเล่นให้นะครับ จะเอาแบบลิโพก็กดเอานะ ใครที่ซื้อแบบโอนหรือซื้อแบบเงินสดก็โอนเข้าบัญชีบริษัทห้างหุ้นส่วน เอ็ม โฟร์ บี บี กันลำปางมาได้เลยนะครับ แตะตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้ครับ แอดไลน์ ไอ ดี ไลน์ แอท เอ็ม โฟร์ บี บี กัน Shop ง่ายสุดเลยครับ แตะตรงชื่อคลิปวิดีโอจะมีสไลด์ขึ้นมานะครับ เป็น Facebook กดตรงนี้ เป็น ไลน์ กดตรงนี้ แล้วก็แคปหน้าจอส่งรูปเข้ามา เดี๋ยวจะมีแอดมินคอยบริการตอบอยู่นะครับ วันนี้ช่างยนต์ขอจบรีวิวนี้แต่เพียงเท่านี้กันก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมกันจนจบครับ วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วครับผม ขอบคุณครับที่ติดตามกัน สวัสดีครับ